วันนี้ 7 ตุลาคม 2567 ความคืบหน้าการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ ครั้งที่ 8 2567 โดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน กตร.ระเบียบวาระการประชุมกตร.ที่ถูกจับตาคือ การคัดเลือกแต่งตั้งข้าราชการตำรวจให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ 15 แทนพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลหรือบิ๊กต่อ ที่เกษียณอายุราชการเมื่อวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมา ทั้งนี้ข้าราชการตำรวจ 3 นายที่มีชื่อเข้าข่ายได้รับการแต่งตั้งได้แก่ พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรรองผบ.ตร.อาวุโสลำดับ 1 พลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงเจรตำรวจอาวุโสลำดับ 2 พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผบ.ตร.อาวุโสลำดับ 3 ที่ประชุมกตร.มีรายชื่อดังนี้ 1. นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะประธาน 2. นางสาวอ้อนฟ้าเวชชาชีวะเลขาธิการกพร. 3. นายปิยวัฒน์ศิวรักษ์เลขาธิการกพ.ในฐานะกตร.โดยตำแหน่ง 4. พลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกกตร.ผู้ทรงคุณวุฒิ 5. พลตำรวจเอกเอก อังสนานนท์ 6. พลตำรวจเอกวินัย ทองสอง 7. นายฉัตรชัย พรหมเลิศ 8. รองศาสตราจารย์ประทิต สันติประภพ 9. สุภชัย เยาวประภาสเป็นคณะกรรมการพิจารณา ไม่มีอดีตผบ.ตำรวจเนื่องจากเกษียณอายุราชการไปแล้ว ขณะที่นายกเสนอชื่อพลตำรวจเอกกิตติรัตน์เป็นผบ.ตำรวจคนที่ 15 ด้วยมติ 8-0 โดยคณะกรรมการพิจารณา 8 คน เห็นชอบ ส่วนนายกงดออกเสียง เปิดประวัติบิ๊กต่าย พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรหรือบิ๊กต่าย เกิดเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2508 ปัจจุบัน 2567 อายุ 59 ปี คงเหลืออายุราชการอีก 2 ปี โดยจะครบวาระเกษียณในปี 2569 จบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรี ก่อนเข้าเรียนที่โรงเรียนเตรียมทหารรุ่น 25 รุ่นเดียวกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า และโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น 41 รุ่นเดียวกับ พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการปปส.
และพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้ช่วยผบ.ตำรวจ พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐเริ่มต้นรับราชการตำรวจในตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองระยอง ก่อนเติบโตตามลำดับ จนได้ดำรงตำแหน่ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คนที่ 15